สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับใน ตลาดเมืองไทยภัทรนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับ ช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับนะตอนนี้ก็ดูเงียบเหงามากเลยนะครับทุกๆท่าน เดี๋ยวนะครับเพราะ ว่ายังไม่ได้เวลาเลิกงานนะครับนะ ผู้คนนะครับยังไม่เลิกงานกันนะครับก็ทำให้ ร้านค้าก็ ยังเตรียมของขายกันอยู่นะครับนะตอนนี้นะครับนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับนะ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศบน ตลาดเมืองไทยภัทรนะครับบริเวณ หน้า บริเวณสี่แยกสุทธิสารนะครับนะบริเวณสี่แยกสุทธิสารนะครับหรือ เอ็ม อาร์ ที จุดสามเรานะครับผม นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับอ่าตอนนี้ก็ ตลาดยังเงียบอยู่นะครับนะตลาดยังเงียบอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยทุกๆท่าน ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับที่ ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักแล้วก็เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์เข้ามากด subscribe เข้ามากดติดตาม ให้กับช่องต้นฮักกกอกนะครับผม นี่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักตลอดเลยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับนะ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตลาดนะครับนะก็มีร้านค้ามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ แล้วเป็นร้านค้าต่างๆนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศร้านค้าต่างๆเลยนะครับทุกๆท่าน เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ครับก็มีทั้งร้านผลไม้ก็มีนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ร้านผลผักต่างๆด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านนะ ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะครับนะอ่านะครับก็ ตอนเย็นนะครับถึงจะมีลูกค้ามานะครับนะตอนเย็นถึงจะมีลูกค้ามานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับแต่คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ